ให้เลือดมันตูบฉีดเข้าไปในกล้ามม,ม,มันกล้ามเนื้อให้มันแบบเยอะขึ้นนะครับผมก็ตอกมาขา้างในครับดึงขึ้นเสรเขึ้นมาอันนี้ไม่เป็นไหลหลังครับผมสวัสดีครับผมเนฟิตนะครับวันนี้ผมจะมาซ้อมกล้ามเนื้อหัวไหล่น,นั่นเองครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับทราหนาคุณคนเงนอยู่แล้วนะครับนี่ครับผมนักพอะกาย อดีตทิมชาติครับรุ่นเมกวอดวิติกลบรอิร่าครับผมรุ่นเดียวกันเย่าตามโปรแกรมผมแล้วกันแต่วันนี้จะเป็นท่าใหม่ๆหมดเลยนะครับก็เป็นท่าที่เวลาผมเล่นไหลเนี่ยตารางมันควรจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับเพื่อสร้างความหลากหลายให้กับกล้ามเนื้อทําให้กล้ามเนื้อไม่เกิดการเกยชินนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเปิดด้วยดัมเบลชอเดอร์เพรสก่อนนั่นเองนะครับเซตแรกก่อนเลยนะครับวันนี้เราจะไม่วอร์มอะไรทั้งสิ้นคือมาถึงเราจะเล่นหนักเลย ว่าถ้าวอร์มอะแรงจะหมดใช่ไหมแรงจริงว่าต้องวอร์มไว้ต้องวอร์มไว้ไอ้น,นี้ไอ้น,นี้ร้อนเล่นนะครับร้อนเล่นนะครับเอา90ก่อนละปลทีปกทีไม่ต้องเซฟไม่ต้องเซฟเบีรยไม่ต้องแตกแล้วนะถ้าแตกที่จะโกรธมากอา่ะ หนึ่สามสี่กันเองโอ้โหไม่เซฟเลยนะครับเบียเล่นไหลเนี่ยท่าไหนดีที่สุดสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อไหลสำหรับเบียร์เป็นแต่ละคนแต่ละมืคอมพาวด์ครับพวกคูเลอร์เทสพวกอันไหนอันไหนชอบอันไหนเลยท่าไหนผมปกติผมเล่นแมชชีนครับแมชชีนใช่ไเพราะมันช่วยเรื่องการเซฟได้ด้วยครับจริงๆอันนี้แบบส่วนใหญ่นักกล้าม เขาจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักเนาะเพราะถ้าบาดเจ็บมานี่มันลําบากนักข้าวกลายเออมันจะพักนานไม่คุ้มเ่จะเตียงตัวเด่นนักกล้าก็จะเน้นกันเป็นที่แบกชีนะก็เจ็บไม่คุ้มแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่ถ้าถ้าเป็นผมก็จะชอบฟรีเวทมากกว่าแต่ก็ต้องใส่โปรเทคชั่นพวกเข็มขัดพวกผ้าพันข้อมืออะไรเงี้ยมาวัดกันไปเลยว่าดูว่าอะไรใครใหญ่กว่าให้ท่านผู้ชมตัดสินโอ้โหใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงหรอ เอ้ยผมใหญ่กว่าหรือเปล่าฮะไหล่ที่ผมผมขอแล้วกันแต่โซนอื่นนะให้เขาไปบใส่เข็มขัดยกใช่ใชครับ<ด>เ,เลวลาเวลาเล่นหนักเราต้องมีพวกเข็มขัดพวกที่ดัดข้อมือนะครับช่วยเหมือนกับทำให้เราเล่นหนักขนะึ้นเวานปลอดภัยแหลนะนักก้ามอย่างเดียวเลยค,คือบางทีเล่นห้าปอนอะเอาความปลอดภัยไ้ก่อนใช่呀 ไหลกลมครับอย่างนี้ไหลกลมบางทีมันมัน,ม,นมาหลายปัจจัยครับอาหารการนอนพักแล้วก็การซ้อมครับพยายามเน้นท่าที่เป็นพื้นฐานไปก่อนแล้วก็พยายามเน้นท่าที่มันถูกไปก่อนครับอย่าเพิ่งไม่เล่นหนักครับเล่นหนักคืออาจจะไม่โดนด้วยแล้วก็ใช้ทั้นมันอ,นอื่นมาช่วยด้วยแล้วก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บด้วยเพราะฉะนั้นเอาท่าพื้นฐานแล้วก็ให้ให้ใหท่ามันถูกไปก่อนดีกว่าครับก็ค่อยพอม,มั่นใจค่อยเพิ่มน้ำหนักไต่ขึ้นไปไ พอเล่นหนักขึ้นปุ๊บไซส์ขนาดกล้ามเนื้อมันก็พัฒนาขึ้นแต่ถ้าทำยังไงให้ไห,หล่กลมในมุมผมนะเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าแขนต้องใหญ่กินไหล่คืออย่าให้แขนใหญ่ก,กว่าช่วงไหล่อะไม่งั้นมันกินไหล่ทาให้ไหล่เราดูเล็กเข้าใจปะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ไหล่กลมไหล่ใหญ่อีกเทคนิคหนึ่งก็คือแขนหน้าแขนหลังแขนต้องใหญ่ใหญ่มากเวลาดูเหมือนตัวตัวอย่างผมนะครับแขนผมหน้าแขนหลังแขนเนี่ยจะไม่ใหญ่เท่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ซึ่งเวลามองมาผ่านผ่านเนี่ยจะหเห็นเลยว่าไหล่มันเด่นออกมาแต่ถ้าคิดดูว่าถ้า แขนผมแบบเนี้ยสมมุตินะมันกินไหลหมดเลยก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนแล้วกันแต่ได้มุมผมก็ก็แขนก็ประมาณนึงแล้วกันผมว่าแขนไม่ต้องใหญ่มากมันสวยกว่าด้วยดูไหลแต่เป็นเส้นเลยนะครับนี่ช่วงนี่ขนาดออกซซั่นนั้นเนี่ยช่วงนี้เมนเทนครับผมเมนเทนใช่ไหมช่วงนี้สายธรรมชาติเนเชอรลครับเนเชอร์กินบรอกลี่กับอกไก่อกไก่ต้มใช่ไหมวิตินวิตามินกินไม่อ่านเสริม ไม่กินไม่ค่อยกินคับีก็ไม่กินคับใช่เพราะว่าสายธรรมชาติ <c oughs> ท่านี้ <c oughs> ชื่อท่าว่าชีเต็ดและเทร์เรสนะครับถามว่ายืนกับนั่งต่างกันไหมจริงๆได้กล้ามเนื้อเหมือนกันเลยแต่ว่าถ้านั่งเนี่ยการโกงจะยากกว่าผมว่าโฟกัสได้ง่ายกว่าเวลานั่งเนี่ยโน้มตัวมดาด้านหน้าแล้วก็ยกขึ้นมาเหมือนท่าที่เรายืนเลยผมจะโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึงนะครับการที่เราตะหลังตรงอันนี้แล้วแต่เทคนิคคนนะครับผมโน<ป>้มตัวมาหน้ารู้สึกว่ามันจะดึงไหลออกมาโดนไหลข้างมากกว่านะครับขึ้นมาเชิดอกขึ้น ลงนี้เกือบสุดนะครับเก็บแรงต้านไว้ตลอดจำไว้นะครับท่านี้ใช้ข้อศอกยกขึ้นมาอย่าไปบีบบลาเยอะนะครับข้อศอกยกข้าไหลข้างเตะแต่ทเพื่อด้วยนะพอจะเสื้อกล้ามมันดีอะทรงมันดีอะมันจะเห็นบัวล่ด้านหน้าเห็นครบเลยมันจะตัดมาพอดีเห็นบ่าเห็นบัวล่เอาสุดขในวไงพี่นเองพีด หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมท่านี้จริงนะดีสุดแล้วนะถ้าอยากให้ไหลกว้างอ่ะหนีไม่พ้นท่า lateral raise ไม่ว่าจะไปเล่นเคเบิลจะนั่งเล่นจะยืนเล่นจะใช้บาร์อะไรก็แล้วแต่ไหลข้างนี่บอกเลยโคตรจำเป็นนะครับ ทำให้ดูตัวกว้างพอตัวกว้างเอวดูเล็กลงอีกครับเราต้องเลือนหนักที่พอดีครับถ้าเกิดเราเลื่อนหนักที่มันหนักเกินบางทีเราเราไปใช้ส่วนตรงนี้มาช่วยครับเรียกว่าหนอกนี่ครับมาช่วยด้วยนั้นก็ควรเรื่อนหนักที่เราเล่นไหวครับเอาแบบธรรมดาก็ที่นี่ก็โน้องไมา่น่านกว่าที่พี่นี่บอกอย่างนี้ครับแล้วก็ ขึ้นไปแล้วพยายามค้าง้ลงมาช้าผมอ่ะนี่ก็จะเป็นการเพิ่มทินิคไปนิดหน่อยอปลงมาช้าเ,เออกัอ๋นอนี่นไมาักนะอยเงแน่ออริงหรอใช่ครับ้นันไงไก่อ,อกไงกไก่ออกใชก่ แล้วก็ย้า,ายตัวนั้นก็ต้องต้องใส่เกิยไหนพนี่อย่างนะครับ,ทรบเทคนิคจับกว้างประมาณกว้างกว่าหัวไหลนะครับเราเล่นเพื่อเอาหัวไหลด้านข้างเนี่ยมุมในการจับองศาในการจับสําคัญมากแต่ละคนนี้ช่วงแขนอะไรก็ไม่เท่ากันเอาเป็นว่าประมาณเข้าๆก็คือกว้างกว่าช่วงหัวไหลนะครับแล้วก็คว่ำม,มือจะไม่จับแคบเกินแคบเกินดึงขึ้นมาปุ๊บเข้าเบาเลยเพราะนั้นอยากไหลกว้างก็เล่นให้โดนไหลนั่นเอง ใช้ศอกดึงนะครับอย่าไปใช้แขนดึงใช้แขนดึงนี่ไม่เข้าหัวไหล่ด้านข้างนะครับใช้ศอกดึงขึ้นมาเชิดน้าอ,อุขึ้นตานช้าปล่อยเกลีบสุดนะครับเก็บแรงต้านไว้ดึงขึ้นมาใช้ศอกดึงโอ้ยซูมหน่อยละน้าหลอดยิ้มกันเ <c oughs> อน้ยยิ้มก็ได้นี่หว่าตาวงไปไหมไม่ใช่หรอเนี่ยยิ้มแบบว่าาไฮะพวงเนี้ยก็สิบถึงสิบห้าครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอะไรครับท่าคอมพาวส่วนใหญ่เราจะเล่นหนักอย่างที่ทบ,บอกไปเมื่อกี้โชว์ดอร์เพรสท่าแรกเนี่ยเล่นหนักไปเลย8ครั้งใช่ไหมหกครั้งบ้าง10ครั้งบ้างแต่ว่าถ้าไอโซเลชันเนี่ยท่าที่แบบว่าท่าที่ทไม่ได้ใช้กล <ำ S 1> ้ามเนื้อหลาย<ด>ส่วนแล้ว,ลวเออเก็บท่าเก็บอะไรข้างอะไรหน้าอะไรหลังอะไรเงี้ยก็เล่น10บถึงสิบห้าเพราะเรามาเล่นหนักกับท่านี้เอาแรงที่ไหนเล่นอะใช่ครับหมดแล้วพยายามใส่ในท่าคอมพาวท่าแรกให้หมดนะครับแล้วคก็ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยครับถ้าเกิดเล่นหนัก วรามันเป็นมัดเล็กที่แบบต้องค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งครับผมโหโคตรปัม๊บมาท่านเนี่ยใครเล่นแบบใครพลาดน,นี้ถือว่าโคตรพลาดเลยอย่างนี้ก็ต้องเล่นท่านเนี่ยะใช่ครับโดนวันนี้ไม่มีอ่ะอุ้ยสุดจัดฝึกไหล่ก็เอาไว้กลมไหลหน้าไหลกลางไหลหลังเล่นให้ครบทุกมัดแล้วก็ดูตัวเองในกระจกเยอะๆว่าเราต้องเติมมัดไหนเป็นพิเศษไสลหลังหรือเปล่าไห,หล่ข้างหรือเปล่านะครับสุดท้ายเล่นชุยๆกล้ามมันก็ออกมาชุยๆเราต้องแกะสลัก ปเรื่อยใช่ไหมเหมือนที่เราหน้าตาดีอะก็แบบมันก็ต้องทาครีมอะไรก่อนนอนป่ะไม่ค่อยทาเลยครับใช้น้ำเปล่ากับเด็ดเตาเทคนิคผมมีเทคนิคไงผมจะไม่ค่อยชอบลงสุดกับเหมือนถ้าเกิดลงสุดอะมันจะเป็นการแบบพักไปสักแป๊บไงครับทำให้แรงเรามันจะกระชากขึ้นมาครับก็ผมก็ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงแค่เกือบสุดแล้วก็ขึ้นมาต่ออันนี่คือเทคนิคผมนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มข้างละ15โลนะครับรวมกัน50โลเพราะว่าถ้าเราอยากโหดกว่าทีมชาติเราก็ต้องเล่นหนักทีมชาติเพราะว่าถ้าทีมชาติเล่น40เราต้องเล่น50ทีมชาติเล่นติดเราก็เล่นติดต่อเนี่ยคลิปแค่เนี้ยก็โหดกว่าแล้ววะปล่อยไวปล่อยไปปล่อยเข้าไปครับปล่อยให้มันมามือไปปล่อยแล้วบอกเน้นเบา15ยี สิบ 5, <ไง S 1> หน <S 2> 2, <S ึห <4 S 1> ่งสิบห้าไงสองสอัพอัพก็ท่านี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อไหลอวนไหล,ลข้างเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยพยายามอย่าสลับไปมาเช่นแบบไม่ใช่ว่าพอเล่นไหลข้างเสร็จมาไหลหน้าหรือไปไหลหลังนะครับเราเล่นไหลข้างก็ให้จบไหลข้างไปก่อนแล้วค่อยหนีไปไหลหลังหรือจะมาไหลหน้าก็ได้นะครับไม่งงนะครับแต่วันนี้เราเล่นเคเบิลเพราะว่า การมีการเล่นแต่ละเครื่องมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเคเบิลเนี่ยมันแรงบ้ามันจะพงที่เล่นยังไงเขาเรียกว่าเข้าไหลข้าเมเต็มเลยนะครับมันจะถูกดึงออกจากด้านข้างทั้งท่วงขึ้นสุดลงสุดอย่างเงี้ยมันจะยังใช้แรงตลอดต่างกับดัมเบลพอเวลาเ,เราเล่นดัมเบลมาเงี้ยมันทิ้งลงแล้วแรงน้ําถ่วงมันดึงแล้วลงล่างหมดละแต่ถ้าเป็นเคเบิลมันเหมือนยังดึงไว้ไหล่ลัก่างไหลข้างก็ยังทํางานอยู่ มาประมาณหัวไหลนะครับอยากขึ้นสูงกว่าช่วงหัวไหลมันจะเสียดเด็งนะครับดึงจากกรอบให้เยอะผมกัดเน้นๆดบเ้กจริงๆมันก็เหมือนกับว่ามันก็แค่เพิ่มความขิมพนเข้ามาเยอะๆครับอ่ามันให้กล้ามเนื้อมันทํางานเต็มที่ให้เลือดมันสูบฉีดเข้าไปในวันกล้ามเนื้อให้มันแบบเยอะขึ้นนะครับผมซึ่งจะทำให้แบบกล้ามเนื้อมันแบบ ทํางานหนักขึ้นนะครับพอทํางานหนักขึ้นก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นมันก็เอาไว้ส่วนใหญ่คนจะทํากันเซตสุดท้ายนะครับเพราะว่าถ้าเราทําดรอปเซตทุกเซตเนี่ยไม่ไหวนะครับเหมือนเราเล่น3มเซตปกติใช่ไหมทำดรอปเซตทุกเซตดรอปเซตก็ใน1เซตก็เท่ากับ3มเซตอีกกลายเป็นเก้าเซตมันจะเยอะเกินไปผมมองว่าจริงๆจานวนเซตที่ประมาณใช้แค่เซตสุดท้ายแค่นั้นพออันนี้ผมเอา30มสิบพอครับผมผมคิดว่ากล้ามเนื้อใหญ่ไม่ต้องเล่นเยอะเล่นหนักเท่าไหร่ครับ กล้ามเนื้อมันใหญ่ไปแล้วใช่ไหมไม่ต้องเล่นหนักทีนี้ก็เป็นอีกเทคนิคขอแค่ปกัสใหญ่อยู่แล้วก็เล่นเบาๆใช่ครับที่กวนชิบหยเล่นเยอะเดี๋ยวกล้ามใหญ่มันก็จะเหมือนท่าไหล่ข้าวเมื่อกี้เลยไหล่ข้าวเมื่อกี้พี่เนยบอกว่าโน้มมาหน้าหนึ่งใช่ไหมแต่นี้โน้มมาหน้าอีกแล้วก็แอนหลังไว้ข้อตอกมาข้งหน้าครับดึงขึ้นเคขึ้นมานี่ก็เป็นไหล่หลังครับผมพยายามหลังตรงไว้นะครับเพราะว่าหลายคนพอโน้มมาด้านหน้าไจะไม่มีท่าไหนที่ทําหลังคอมนะมันเสี่ยงเพราะฉะนั้นนนน้้้มมมตัวาาาาาใช่พยยอ กระดูกหลังล่างตรงแอนนาอ,อกขึ้นนะครับใช้สองยกขึ้นมาเข้าไหล่หลังนี่ฟิลได้ง่ายๆเลยไม่ต้องเล่นหนักนะครับไม่ต้องไปตามเขาบางทีเขาเล่นหนักเขาอาจจะโฟก,กัสไม่ได้ก็ได้ไดัมเบลมาปั๊บนั่งโน้มต,ตัวหน้าเล็กน้อยนะครับเอาดัมเบลสอดเข้าไปที่ใต้ระหว่างขานะครับเพราะว่าบางทีนั่งแล้วมันติดตรงนี้นะครับเราต้องการยืดกล้ามเนื้อให้สุดโน้มตัวหน้าหน้านนอกขึ้นยกสองขึ้นนะครับ <S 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 จับฟิลลิ่งเอาเลยไม่ต้องเล่นหนักนะครับผมจะเล่นประมาณสิบห้าครั้งเพื่อโฟกัสแค่นี้ จับให้ดูหน่อยไ้หนหล่หลังคิดเหมือนเวลาเราเท่นท่าล l y อ่ะ chest fly อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเรานั่งอันนี้รีเวิร์สดั b เ e l l fly ก็คือดึงกลับมาด้านหลังแต่การที่ดึงกลับมาด้านหลังเราหยิบดัมเบลทาแบบนี้ไม่ได้เราต้องโน้มมาเพื่อถ่ายแรงโน้มถ่วงเวลาดึงขึ้นมามันจะได้โดนหัวไหล่ด้านหลังหรือบางทีผมก็จะฝึกกับตัวแมชชีนนะครับนั่งแล้วก็ดึงออกแค่นั้นเองอันไหนที่คุณคิดว่าคุณเล่นแล้วคุณโฟกัสได้เล่นแล้วโดน เล่นแล้วระบ,บมนะครับสำหรับรายหลังก็ให้เล่นตัวนั้นนะครับสี่ถึงห้าเซตพออขาสุดยอด อย่างที่เบียร์บอกไปนะก็คือเราค่อยๆไต่น้ําหนักขึ้นไปนะครับอย่าเพิ่งมาถึงเล่นหนักเลยเพราะถ้าเราเจ็บแน่นอนไม่คุ้มพอเจ็บแล้วมันยาวฝึกได้ก็ไม่เต็มที่โฟกัสลําบากอีกนะครับแล้วกว่าจะฟื้นฟูก,ว,กว่าจะดูแลวกว่าจะกลับมาเล่นได้ปกตินี้บอกเลยใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นก่อนจะเล่นท่าไหนนะครับพยายามศึกษามุมองศาให้ดีก่อนก่อนที่จะฝึกท่าน,นั้นๆน,น,นะครับแล้วก็อาหารครับคุณไม่จาเป็นต้องไปบางคนคิดว่าไปห้ามห้าม,ห,ามห้ามทานอาหารหลังหกโมงโอ้มันเป็นความเชื่อแบบผิดมากครับคุณจะทาน เวลาไหนก็ได้แยวขอให้วันหนึ่งอ่ะคุณทานให้ครบภายในที่คุณวางแผนเอาไว้ที่คุณคำนวณไว้ครับใช่แล้วก็แล้วก็พยายามเลือกทานอาหารที่ปีประโยชน์ใช่ครบห้ามือวันนี้คนคนเขาพูดกันนะครับผมคุณมีก้ามที่สวยก็ดูใหญ่ได้เนี่ยมันต้องมาจากอาหารหลักละส่วนใหญ่นะครับใช่ก็ต้องพยายามเลือกทานหน่อยคุณไม่จำเป็นต้องทานอาหารคีนะครับแค่ทานแค่เลือกทานครับคือไม่ได้กินของทอดของมันของหวานเหมือนที่เขาบอกกันนะครับประมาณนั้น เราอยู่แล้วนะก็อยู่แล้วครับเค็มด้วยเค็มก็ใหา่เค็มเยอะเลยเค็เค็มนะนะเค็มเผาเค็มยิงทําทานอาหารให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับบางทีซึ่งบางคนเขาไม่มีเวลาทําอาหารกลางคืนแล้วก็เวลาทํางานเขาก็แบบขัดกันก็พยายามไปก็สามารถที่จะทานอาหารนอกบ้านได้แต่ว่าต้องเลือกทานหน่อยครับมันก็ทําให้เราหุ่นดีได้ครับยังไงก็ลองเอาปรับไปใช้กับโปรแกรมของเตนนะครับแล้วลองดูมุมมองศาดูนะครับอย่าลืมกด subscribe อะไรนี่ปิดนะครับช่องทางไหน ยูทูบเฟซบุ๊กอินสตาแกรมแมนมามาบ่อยด้วยบ่อย